สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับน้องไข่ดาวนะคะ วันนี้ก็มากันที่เว็บ LuckyNiki นั่นเองค่ะคุณผู้ชม หากใครสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ น้องไข่ดาวตอบเองทุกคอมเมนต์เลยนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยววันนี้น้องไข่ดาวจะพาคุณผู้ชมไปเล่นเกมอะไรในค่ายไหนก็ไปลุยกันเลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้น้องไข่ดาวเข้ามาในเกม Lion Gold นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมเลยเนาะ เป็นสไตล์นี้นะคะ เดี๋ยวน้องไข่ดาวพาไปดูตัวช่วยกันก่อนนะคะทุกคน ที่พูดเสียงเบาไม่ใช่อะไรนะคะ ไม่ค่อยสบายนะคะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวคอนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ พี่สิงโตของเราจะเป็นไวนะคะ ตามด้วย scatter นะทุกคนนะ ประมาณนี้นะคะทุกคน สัญลักษณ์รายจ่ายต่างๆเนาะเรียงจากมากไปหาน้อยเลยนะคะทุกคนรายจ่ายอยู่ที่ 25 รายจ่ายเลย วันนี้น้องไข่ดาวพกทุนมาที่ 2,000 บาท เดี๋ยวน้องไข่ดาวจะ bet ไปสัก 30 แล้วกันค่ะทุกคน โอเคลุยกันเลย ว้าว อะไรเอ่ย อันนี้แล้วกันเนาะ <laughs> มีลุ้นด้านบนเลยนะคะทุกคน สูงสุดถึง 30,000 บาทเลยนะ เฮ้ย โอ้โห น่าจะลุ้นมา 6 อันนะคะทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะทุกคน ฟรีสปินคืออะไรอ่ะ เราได้อะไรอ่ะ ลุ้น3ภาพนะคะทุกคนภาพใหญ่จะอยู่ตรงกลางนะ คือให้เหมือนกันทั้ง3ภาพนะคะ ไม่งั้นก็2ภาพก็ได้1 2ตอนนี้ยังไม่ถูกเลยค่ะทุกคน เยี่ยม 480 ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนก็มา พูดได้เยอะอยู่นะ เฮ้ย โอ้โหได้แบบงงๆมากค่ะทุกคน เยี่ยม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ อย่าจะไม่สบายเหมือนน้องไข่ดาวนะคะ เจ็บคอเลยอ่ะ ตะโกนไม่ได้มันแต่ก่อนแล้วอ่ะ <laughs> โอเคได้มาเยอะมากนะคะทุกคนได้มา 2,880 บาทนะ น้องไข่ดาวเงินรวมอยู่ที่ 4,500 นะคะ น้องไข่ดาวว่าเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะหากใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องไข่ดาวด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีค่ะ